ดนตรี Live Concert.
กลับมาพบกับบาเล่ค่ะ พร้อมกับแฟนคลับสุดน่ารักของ James Ma วู้ หุยนี้มี prop มีหน้ากากด้วยเหรอคะ วันนี้ทำไมมีหน้ากากมาด้วยคะเนี่ย
อ๋อวันนี้มาพร้อมกับพ็อปเรื่องละครอาคมค่ะ
อาคมแหมมาเชียร์ James Ma มี prop ใกล้ชิดขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ส่งกำลังใจถึง James Ma หน่อยพูดอะไรสักนิดนึง
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องนะคะในทุกๆเรื่องทุกละครนะคะที่เล่นแล้วตอนนี้ก็คือละครเรื่องอาคมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะกับผู้ชมทางบ้านขอบคุณค่ะ
นี่แฟนคลับน่ารักมากคนเดียวรวดเดียวพูดทีเดียวจบ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเช็คความพร้อมก่อน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว โอเค เมื่อด้านล่างพร้อมแล้ว ด้านบนก็พร้อมเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะไปพบกับความสนุกของอเล็กซ์เลนเดลและ James Ma
พร้อมหรือยังครับ พบกับน้องชายผม James Ma ครับผม
อาจเป็นคนที่เคยรัก อาจเป็นคนที่ผูกพัน แต่ มันก็คงเป็นแค่เพียงฝันไป ในใจของฉันวันนี้ ยังมีเธอไม่เปลี่ยนไป แต่ อยากจะให้เธอลืมคนอย่างฉัน อย่าเอาตัวเธอเองต้องมาแปดเปื้อนอย่างนั้น โปรดออกไปจากชีวิตของฉันอย่าเสียเวลาอีกเลย เรื่องเรามันกลายเป็นเพียงวันวานฉันมันแค่คนไม่ดี และเพราะฉันวันนี้ ไม่ใช่คนที่เธอนั้น คุ้นเคย ทางเดินของฉันวันนี้มีแต่อันตราย ขอร้องว่าเธออย่าหันมองกลับมาได้ไหม อย่าฝากชีวิต ของเธอไปกับฉันไปเธอไปไกลๆ สักวันเธอจะได้เจอกับคนดีๆเพราะฉันวันนี้นั้นเป็นคนไม่มีหัวใจ เธอยังเป็นทุกความฝัน เธอยังเป็นทุกความหมาย แต่เรานั้นก็คงไม่อาจร่วมทางช่วยกันร้องได้ไหมครับ อย่าเอาตัวเธอเองต้องมาแบกเปื้อนอย่างนั้น โปรดออกไปจากชีวิตของฉันอย่าเสียเวลาอีกเลย เรื่องเรามันกลายเป็นเพียงวันวานฉันมันแค่คนไม่ดี และเพราะฉันวันนี้ ไม่ใช่คนที่เธอนั้น คุ้นเคย ทางเดินของฉันวันนี้มีแต่อันตราย ขอร้องว่าเธออย่าหันมองกลับมาได้ไหม อย่าฝากชีวิต ของเธอไปกับฉันไปเธอไปไกลๆสักวันเธอจะได้เจอกับคนดีๆเพราะฉันวันนี้นั้นเป็นคนไม่มี หัวใจ ขอเสียงคนละช่องสามหน่อยแล้ว ทางเดินของฉันวันนี้มีแต่อันตราย ขอ ร้องว่าเธออย่าหันมองกลับมาได้ไหม อย่าฝากชีวิตของเธอไว้กับฉันไปเธอไปไกลๆสักวันเธอคงได้เจอกับคนดีๆเพราะฉันวันนี้นั้นเป็นคนไม่มี ทางเดินของฉันวันนี้มีแต่อันตราย ขอร้องว่าเธออย่าหันมองกลับมาได้ไหม อย่าฝากชีวิต ของเธอไปกับฉันไปเธอไปไกลๆสักวันเธอคงได้เจอกับคนดีๆเพราะฉันวันนี้มันเป็นคนไม่มีหัวใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครอบครัวดนตรีครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับชาวอาคมขอเสียงอีกทีหนึ่ง เพลงเร็วไปแล้วต้องมีเพลงช้าครับผม บางทีเวลาเรารู้สึกขาดใครบางคนแล้วเราจะขาดใจครับขาดเธอขาดใจครับ ไฟโบกได้นะครับ หากขาดเธอ ตัวฉันคงขาดใจ จะหายใจอย่างไร หากชีวิตมันไม่มีเธอ เธอคือรักที่ใจค้นหามานาน เธอคือฝันเหนือการเวลา แล้วยายโชคชะตา ไม่เห็นใจ ได้ไหมให้ฉันเธอฟ้า อย่าพรากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่กัน ก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าทรมานอย่างนี้เลยปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ หากขาดเธอ ตัวฉันคงขาดใจ คงรับมันไม่ไหว หากต้องเหลือเพียงความว่างเปล่า เธอคือรักที่ใจค้นหามานานเธอคือฝันเหนือการเวลา แล้วยายโชคชะตา ไม่เห็นใจ ได้ไหมให้ฉันเธอฟ้า อย่าพรากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่กัน ก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าทรมานอย่างนี้เลยปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ ผู้เดียว ถูกใจขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ ได้ไหมให้ฉันเธอ ฟ้าอย่าพรากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่กัน ก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าทรมานอย่างนี้เลยปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ ผู้เดียว เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ ผู้เดียว ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเชิญทีมนักแสดงครับจากเรื่องโอ้โหเฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอเชิญทีมนักแสดงครับ แม่
ขอบคุณครับ
ขอเชิญครับเชิญตรงกลางเลยครับ
เนี่ยแหละแฟนคุณ
เชิญครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ค่ะก็และนี่นะคะก็คือนักแสดงจากละครเรื่องอาค
อาค
ม
ม
สุดยอดขอคุยกับเจมส์ก่อนเลยดีกว่าค่ะเรื่อง
ครับ
ครับผม
นี้เนี่ยรับบทเป็น2ตัวละครด้วย
คือเป็นคนคนเดียวกันแต่มี2 character ครับผม
character
คือชื่อทรงโกฎครับ คือเป็นเด็กที่รักกฎหมาย แล้วก็พอวันหนึ่งครอบครัวเขาโดนทำร้าย เขาเลยต้องกลับมาทำร้ายล้างแค้นให้ครอบครัวเขาครับ
ค่ะ โอ้โหยากไหม
ก็จะมี2 character ยากครับยากครับยากต้องเล่นกับ
อ๋อ
CG เป็นครั้งแรกด้วยครับผม
โอ้โหก็ต้องฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเจมส์มาด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
มาถึงหนุ่มคนนี้บ้างพี่อุ๋ย
ครับ
คนนี้เขาสร้างปรากฏการณ์ให้กับการดูละครของจ้าจ๋ามากเลยนะ
ทำไมครับ
ฉากแรกเป็นยังไง ใช่ไหมอะไรนะคะฉากแรกเขาทำอะไรคะ
ถอดเสื้อครับ
คุณถอดเขาถอดเสื้อเล่นละคร
ถอดเสื้อตั้งแต่ฉากแรก ครับผม
น้องนนท์
พวกเรานี่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ อ่ะพี่บอย
นนท์รับบทเป็นอะไรครับผม
รับบทเป็นแดนครับผมก็
ค่ะ
จะเป็นเหมือนลูกมือพี่คิมครับก็เหมือนชะตาชีวิตเหมือนกันแบบพ่อแม่กำพร้าผมกำพร้าพ่อแม่เขาก็รับผมมาเลี้ยงเงี้ยครับตอนเขาไปปฏิบัติภารกิจล้างแค้นอะไรต่างๆนานาผมก็ติดสอยไปด้วย
ติดสอยห้อยตาม
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับผม
นี่แหละก็คือเป็นคู่หูกัน
ครับผมส่วน
วันหลังเนี่ยไม่ต้องถอดเสื้อแล้วนะ
<laughs> แหม มีโอบกอดด้วย
เดี๋ยวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องถอดเสื้อนี่ไม่ใช่แค่คนนี้นะครับผม
ใช่ ครับ
ครับ
ข้างๆครับข้างๆ
อเล็กซ์ครับอ่เล็กซ์นี่อเล็กซ์ต้องเล่นเป็นแฝดกับมากกี้ใช่ไหมครับ
นี
ใช่ครับผมเป็นแฝด
ขวัญใจผม
เป็นไง
มากกี้ใช่แต่ตอนนี้นางเอกไม่ว่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะทำไมอะคะ
นางเอกไปอยู่อเมริกา
ไปทำอะไรอะคะ
ในขณะที่เราออกมาโปรโมทละครมาหาทุกคนเขากำลังแต่งงานอยู่ที่
ทำงาน ครับผม
นี่
โอ้โห
อเมริกา
นี่แหละ
ขอเสียงแสดงความยินดีกับมากกี้ดังๆสักทีได้ไหมครับ
โอ้นี่รักตรงนี้
ครับผม ใช่
อันนี้ออกแนวอิจฉาแล้วเมื่อไหร่ของตัวเองจะมีครับผม
มานี่
อีกนานครับ
อีกนานเลยนะครับ
ผมรอคนนี้มีก่อนครับผม
เจมมามีแฟนเหรอ
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยอะไร
ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ ได้ไหมคะ
ครับ
อ่ะ
ครับ รับบทเป็นทีเกื้อครับผม
ครับผม
ครับก็เป็นฝาแฝดกับมากกี้แล้วก็เป็นคอยจับ James Ma อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นน้องของคนนี้เป็นน้องชายของคนนี้แล้วก็เป็นตำรวจที่จับไม่ได้สักทีเพราะว่าของเขาดีจริงครับ
ของเขาดีจริง
ใช่ครับ
คือจับทั้งเรื่องก็จับไม่ได้สักที
จับไม่ได้สักทีเหนื่อย
มันจะต้องมีวันนั้นมาคุณโก
ครับ
ครับผม
ศินทร์
คนนี้ความพยายามสูงมาก
เอาข้ามผมไปเลยดีกว่าครับผม
คุณก็ผูกขาดบทตำรวจตลอดเลยเนาะ
ครับผม รับบทครับรับบทเป็นตำรวจครับผม
ค่ะ
ก็เป็นคู่หัวครับเวลาออกไปปฏิบัติงาน
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ครับผมชื่อนบครับ ชื่อนบผู้กองนบครับผม
นี่ชื่อนบ นะผู้กองนบนะคะฝากด้วยนะคะสุดท้ายค่ะ
ครับ กิกครับ
ก็เล่นเป็นธีรภูมิครับเป็นผู้ชายสะอาดสะอ้าน
ครับ
ผู้ชายสำอาง
ทำไมครับตัวละครอีกในเรื่องสกปรกเหรอครับ
ตัวจริงอาจจะตัวจริงแมนๆครับผม
อ๋อตัวจริง
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มีความลึกลับอยู่เหมือนกัน
แมนๆนะครับ
ลึกลับยังไงคะ
เดี๋ยวต้องรอเฉลยในละครครับ
รอเฉลยแล้ว
เป็นคนมีของเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงเขาเอาป้ายมาเชียร์เขาบอกว่าหลงรักคนมีของอ่ะ
โอเคครับ
โอ้โห
นะคะ
เผลอๆของเขาจะแรงที่สุดในเรื่องนี้ด้วยครับผมต้องไปดูครับ
ในเรื่องนี้มีของกันทุกคนเลยไหมครับ
บางคนครับบางคนที่แน่ๆพี่กิกก็มีของครับ
บางคนนะครับ ครับผม
ผมก็อเล็กก็มีอาคมมากกี้ก็มีอาคมพี่จอนนี่ก็มีอาคมครับผม
ครับผม
อ๋อ นึกว่าของตอนถอดเสื้อออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ
นะคะ อันนี้
ไม่ใช่ของแบบนั้นนะ
ของถอดเสื้อเนี่ย ของหนู
ครับ
โอเค นะคะนี่แหละก็คือการพูดคุยนะคะกับนักแสดงจากละครเรื่องอาคมขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่
ครับ
ขอบคุณคร
ะ
คัรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ
บ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะศูนย์การค้าเมกาบางนาค่ะ
Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
รักคือพลังชีวิตโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต
เครื่องสำอาง BSC Cosmetology
Chopstick by อซอ
นิตยสาร F3 Fan Club
วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ค่ะ
สำหรับอาทิตย์นี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับเป็นเทปบันทึกภาพนะครับวันเสาร์ที่
นะ
24 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ได้พบกับนักแสดงจากเรื่อง
สายลับจับแอป
สายลับจับแอปนะครับนะ
นะแล้วก็จะได้พบกับศิลปินนะคะจากฟงแนปลีนแล้วก็ออฟสุพนัทด้วย
ครับผม
นะคะแล้วก็
นักแสดงก็จะมีแพทริเซียกู๊ดนะครับเจมส์ภูวดลพลนวัฒน์แก๊ปจักรินยุ่นณัฐพลท็อปสุทธิลักษณ์นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะมาถึงแล้วเพราะบนเวทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีแฟน
ครับผม ยังครับแจกของ
แจกของก่อนเลยเหรอ
ทักทายแฟนๆก่อนครับผมใช่ครับ
โอ้โหใครอยากได้ของจากหนุ่มๆของพวกเราบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว นี่
ครับผมเดี๋ยวมารับของที่ระลึกจากศิลปินและดาราเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะ เตรียมกล้องเอาไว้เลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมี ของนะคะเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะมามอบให้ค่ะ
ครับผม
เท่สุดๆนะคะ
เชิญผู้โชคดีนะครับจากการร่วมสนุกนะครับ
นี่
F3 Fan Club นะครับ
โอ้โหพุ่งตรงมาที่เจมส์พุ่งตรงมาที่เจมส์ หันหลังเลยเหรอ
<laughs>
ทีละคนเลย
ขึ้นมาปุ๊บเรามาถ่ายรูปกันก่อนหนึ่งที
หันหน้า ครับผม
นะคะ
นี่นะครับผู้โชคดีจากการร่วมสนุกจากFacebook Page นะครับแฟนเพจ F3 Fan Club นะครับ เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับคุณอ่านผู้โชคดีขึ้นมารับของรางวัลจากมือดาราที่คุณชื่นชอบนะครับ Facebook F3 Fan Club นะครับเข้าไปร่วมสนุกได้ครับ
ทุกนาที ครอบครัวดนตรี Live Concert Live Concert
นะคะนี่ก็คือผู้โชคดีนะคะแล้วก็รับของที่ระลึกกันไปด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
เราจะกอดกันสายตาที่ฝั่งนู้นวิงวอนมาเนี่ย มีฝั่งนู้นมีสนใจอยากจะกอดพี่เจไหมคะ
มีครับหน้ากากก่อนไปแล้วครับตัว
<laughs>
ไม่ฟังฉันเลยอ่ะ
หน้ากากก่อนไปแล้ว
ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับแต่คุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่ครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะครับกับเทปบันทึกภาพสัปดาห์หน้านะครับ
ครับผม ใช่แล้วล่ะค่ะตอนนี้
ยังมีโชว์ดีๆอีกเพียบครับ
เรามาเซลฟี่กันไหมพี่อุ๋ย
ครับผม
มาเลยค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะศิลปินนะคะหันหน้ามาทางนี้
ครับ เข้ามาใกล้ๆเลยครับเข้ามาเซลฟี่ด้วยกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลยค่ะ อ้าวใครมีป้ายไฟใครมีป้ายชูขึ้นมา
ย่อให้น้องๆดีกว่าเลยครับ
ชูขึ้นมาสูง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 
ครับผม
เอาล่ะชูขึ้นมาชูขึ้นมา
เธอเข้ามาใกล้ๆเวทีได้เลยนะครับ
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ นะคะ
ยืนขึ้นมาข้างหลังเวทีได้เลยนะครับ เอานะครับ3 2 1 เย้ อีกทีนะครับ ชูป้ายไฟนะครับ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
1
1 2 3 เย้
2 3
เย้ น่ารักมากเลยอ่ะ
อีกกล้องหนึ่งนะครับ อีกกล้องหนึ่งนะครับ
ขอดูมือด้วยขอดูมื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 ออ้าว1 2 3เย้ โอเคขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาจับมือหน่อย
สวัสดีครับ
จับมือทักทายแฟนๆได้เลยนะครับ
โอ้วันนี้ สนุกมากๆเลยดีมากๆเลยนะคะได้เจอกับ
<laughs>
นักแสดงนะคะจากละครเรื่องอาคมค่ะ
ผมก็ได้ที่ backdrop เลยนะครับ
โชคดีนะครับผม
เดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะมาเจอกับสายลับจับแอปนะคะ แล้วก็เจอกับออฟสุพนัทด้วย
ใช่ครับผมกับวงแนปเปอลีนนะครับ
นะคะ ตอนนี้